อื้อหือหลานคนนี้เนี่ยนะหน้าตามันน่ารักน่ารักจังเลยอะลูกหน้าเหมือนพ่อเปียบเลยเนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่ชอบแหกปากเสียงดังเนี่ยเหมือนใครนะ
แม่ครับ ตอง โอ๊ย อะไรอะแม่
นี่เนื้อเยอะแยะเลยอะลูกน่าเสียดายเนาะ เดี๋ยวแม่เนี่ยตักให้ลูกกินเยอะๆเลยนะ
ตอง กินข้าวสิ โอ๊ย โอ๊ย
บาปกรรมแท้ๆอยากจะกินแต่ก็กินไม่เคยหมด ทิ้งทิ้งกินขว้าง
ตอง โอ๊ย
อะไรวะ
โอ้โห สวยมากเลยอะ น่าทำมาก พิมพ์
หืม
ต้องอยากไปทำเล็บอะพี่ช่วยเลือกหน่อยสิ
สวยนะเนี่ย
แกจะไปทำเล็บอะไรฮะถ้าแกทำเล็บเนี่ยใครจะซักผ้าทำกับข้าวแล้วก็ถูบ้าน โถ่เอ้ยเป็นแม่คนแล้วนะเนี่ย เฮ้ยจะทำเล็บไปอ่อยใครนักหนาไปอ่อยผู้ชายที่ไหน
ตอง คือพี่ขอเลยนะ
ขอใช่ไหม ได้
โอ๊ย โอ้ย
เป็นผู้ชายแท้ๆยังจะมายืนถูพื้นเองแบบนี้อีก แกมีเมียเป็นหุ่นไว้ตั้งโชว์หรือไงฮะไอทีม ตอง แกอยู่ไหนเนี่ยตอง
แม่ไม่ต้อง
มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่ไม่ต้องหรอก
อะไรลูก
ตอง
ดี
โอ๊ย อ๋อ โอ้ย ตอง พี่ได้เงินเดือนเพิ่มตั้งหนึ่งพันน่ะ พี่ซื้อไอครีมมาให้อ่ะ
จริงเหรอคะ
อืม
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อะไรอะ ครีมกระปุกนิดเดียวเนี่ยนะตั้งหนึ่งพันบาทนี่แกคิดว่าเงินลูกชายฉันเนี่ยลอยมากับลมลอยมากับฟ้าลอยมากับอากาศแล้วไงจ๊ะฮะเอาไปคืนเลยไป
ตอง
แม่คะ ตองว่าตองจะสั่งชานมไข่มุกอะค่ะแม่อยากกินด้วยไหมคะ
อุ้ย ฉันไม่กล้ากินหรอกแก้วนึงตั้งหลายบาทกินน้ำเปล่าก็พอแล้วสุขภาพดีด้วยนี่ช่วยลูกชายฉันประหยัดเงินได้ไหมยะฮะ
อ่า
อะไรของแก
ตอง บวมแล้ว ข้างนี้เหอะ โอ้ย
นี่เดี๋ยว แต่งตัวสีสันฉูดฉาดขนาดเนี้ยฮะ จะไปไหนเดี๋ยวคนเขาไม่รู้ก็คิดว่าไปอ่อยผู้ชายหรอก นี่ สายป่านนี้แล้วเพิ่งจะตื่นเหรอฮะ ทำไมเป็นผู้หญิงที่ขี้เกียจอย่างนี้อ่ะ ไม่มีความเป็นผู้ลากมากดีอยู่ซะเลย
อืมตอง
วันๆน่ะเอาแต่ชงนมให้ลูกและอีสองเต้าที่มีบนหน้าอกอ่ะมีไว้ทำไมโตมาเปล่าประโยชน์ นี่ถ้าแน่จริงอ่ะแกก็ตีมันอีกสิตบมันอีกเลย
แม่ โอ๊ย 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 โอ๊ย
เออนี่ อย่าตบลูกฉันนะแน่จริงแกมาตบฉันนี่
แม่ ถ้าตองตบแม่ได้เนี่ยเขาตบไปนานแล้วไม่ตบผมหรอก แม่ดูดิเนี่ย ผมขอแม่เถอะ แม่ช่วยอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งได้ไหมอะ ผมเนี่ยต้องเข้าห้องนอนแล้วไปทายาทุกคืนเลยแม่
โอ้ยที่รักปวดแขนไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ผมนวดให้นะครับ
เออเออ เออเออฉันยอมแล้วก็ได้ แต่ต่อไปอ่ะอย่าไปตบไอทีมันอีกล่ะ
ถ้าแม่พูดดีๆแม่ยอมตั้งแต่แรกเนี่ยตองก็คงไม่ต้องลงไม้ลงมือแบบนี้หรอกค่ะ
เฮ้ย เอ็นดูหลานก็เอ็นดูแต่ต้องมานั่งเห็นลูกโดนเมียตบทุกวันแบบเนี้ยคนเป็นแม่ใจจะขาด
แม่แค่ใจจะขาดนะครับแต่ผมจะตายแล้ว เนี่ยถ้าแม่พูดดีๆกับตองแต่แรกอ่ะ ผมไม่ต้องมาทายาแก้ฟกช้ำทุกคืนหรอกแม่
โถลูกก็แม่ห่วงลูกห่วงหลานแล้วก็ห่วงบ้านน่ะแล้วเดี๋ยวนี้เมียแกใช่ย่อยซะที่ไหน แรงขึ้นทุกวัน แม่ก็ขี้เกียจจะมีเรื่องแล้วด้วย
อืมงั้นก็ดีค่ะ งั้นเอางี้ดีไหมคะ แม่ก็ช่วยเลี้ยงหลานให้พวกเราสองคนหน่อยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราสองคนกะว่าจะไปกินข้าวนอกบ้าน
อืมได้ จะไปไหนก็ไปเถอะเดี๋ยวแม่อยู่ดูหลานเองเห็นหลานยิ้มอ่ะดีกว่าเห็นลูกโดนเมียตบ
ก็ดีค่ะ งั้นไปค่ะที่รักเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไปกินข้าวนอกบ้านกันดีกว่า ไป
ก่อนไปกินข้าวอ่ะ ไปทายาก่อนได้ไหมอ่ะ
อืม
โอ๊ย
ไป
อ่า
ชงนมด้วยนะคะแม่
เฮ้ย ละครน้ำเน่าสมัยนี้นะยังสู้บ้านฉันไม่ได้เลย เห็นลูกโดนเมียตบทีไรสะเทือนใจ นี่เจ้าหนูหลานรักโตไปเนี่ยอย่าให้เมียตบแบบพ่อแกล่ะ
กลับมาแล้วค่ะแม่ ดูสิคะต้องซื้อขนมมาฝากแม่ด้วยเยอะแยะเลย
ก็ขอบใจเลยนะแต่ทีหลังไม่ต้องซื้อมาเยอะหรอกก็อยากให้ช่วยลูกแม่ประหยัดเงินหน่อยอะ
แม่ครับแล้วแม่เลี้ยงหลานเป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้ย วันนี้ดีมากเลยลูกไม่งอแงเลยนะ ยิ้มเก่งน่ารักกว่าแกอีก แต่สงสารพ่อมันนะสิ หน้าพ่อมันมีไม่กี่ตารางนิ้วเองแต่กลายเป็นที่รองรับอารมณ์เมียไปละ
แหมพี่ทิมก็ไม่ได้เจ็บอะไรนี่คะดูสิยังยิ้มได้อยู่เลย
เจ็บครับ แต่ก็ยังรักนะครับ
อ่ะตองเอาลูกไป แล้วก็ เลี้ยงหลานแม่ดีๆด้วยนะระวังด้วย
รู้แล้วค่ะนี่ก็ลูกตองเหมือนกันนะคะ
นี่ ทุกคน ฟังนะทั้งทีมทั้งตองรวมถึงแม่ด้วยต่อไปเนี้ยนะพวกเราเนี่ยจะพูดดีๆต่อกัน แม่ขี้เกียจจะมีปัญหาละบ้านจะได้สงบสุขสักที
ดีเลยครับแม่ ผมไม่อยากกินยาพาราวันละสามรอบเหมือนคนติดยาอีกแล้วครับแม่
ดีงั้นถือว่าตกลงต่อไปนี้นะพวกเราทุกคนต้องอยู่กันดีๆห้ามตบ ห้ามประชด ห้ามแดกดันโอเคไหม
สัญญาค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาพูดจาไม่ดีกับตอง ตองก็จะไม่พูดจาแทงใจดำใครอีกแล้วค่ะ
อืมแม่รู้แล้วล่ะ ถ้าครั้งนี้นะแม่พูดแทงใจดำแกอะลูกแม่ได้ไปอยู่วัดจริงๆอะสิ
ผมไม่รู้ว่าครอบครัวคนอื่นจะเป็นยังไง แต่บ้านผมนะ ถ้าไม่ตบก็คงไม่เข้าใจกัน